อ่ะสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องแต่งพุ่มไม้นะครับ ยี่ห้อ stihl ตัวนี้รหัสเครื่องจะเป็น เอช เอส สี่สิบห้า นะครับ เก่าญี่ปุ่น ตัวนี้เดิมๆนะครับ คาบูนี่ก็พวกผ้าปั๊มก็รุ่นเดียวกับพวก หนึ่งแปดศูนย์ บ้านเรานะครับ เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์ สวยๆนะครับ ปอกบ่ามาครบๆเดิมๆเลยนะครับ ใบเบยสวยๆนะครับ เมื่อวานผมล้างไว้ เนี่ยดูโดยรอบนะครับ เนี่ย เนี่ยครับ เครื่องเดิมๆ อ่ะเดี๋ยวมาลองติดเครื่องดูครับ ตัวนี้โช้คนะครับ ติดเครื่องก่อน พร้อมใช้งานนะครับตัวนี้ เครื่องแน่นๆเดิมๆนะครับ ใครสนใจ เดี๋ยวติดให้ดูใหม่นะครับ นี่ครับ ใครสนใจนะครับ ทักแชทสอบถามได้เลยนะครับตัวนี้ ผมจับมือเดียวนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยถนัด ไม่มีคนถ่ายคลิปให้นะครับ แต่รับประกันนะครับ เครื่องสวยๆเลย เดิมๆ ไม่มีซ่อมนะครับ ใครสนใจก็สอบถามได้ขอบคุณครับ